ส่วนข่าวนี้มาเก็บตกบรรยากาศความมันส์นะคะ ของคอนเสิร์ตที่รวมตัวท็อประดับตำนานของ อาร์ เอส ไว้แน่นเวทีเลยทีเดียว เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ ถูกใจสาวกค่าย อาร์ เอส มาก ๆ เลยนะคะสำหรับคอนเสิร์ต RS Hits Journey Concert สองพันยี่สิบสาม ต้นปีถึงทีฮิตที่จัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ ซึ่งก็เป็นการรวมตัวของไอดอลตั้งแต่ยุค เก้าสิบ อาทิพี่เต๋าสมชายนะคะ หนุ่มศรราม ลิฟออย จอห์นนี่ลุยส์สกอต แห่งแรปเตอร์ เจมส์เรืองศักดิ์ โดมปกรณ์ลำ การกลับมาของวอยเกรียงไกร และก็นักร้องสุดแซ่บอย่างดังพันกรค่ะ ไม่เพียงเท่านี้เพราะว่ายังมีโชว์พิเศษ อย่างปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และอกหักมารักกับผมจาก Mission โฟร์ Project นะคะ ที่ประกอบไปด้วยสี่หนุ่ม เจมส์โดม จอห์นนี่ และวอยค่ะ ซึ่งก็เป็นการรวมตัวกันในรอบ ยี่สิบสอง ปีเลยทีเดียว และการกลับมาในรอบ สิบเจ็ด ปีของ Dream ทู นะคะ อย่างเดีย ฝ้ายเมย์ในเพลงทำไมไม่รับสักทีอีกด้วยค่ะ